สวัสดี วันนี้ ก็มีของมาฝาก ท่านทั้งหลาย ที่ตั้งใจฟัง ที่หลวงพ่อได้อธิบายมา เพราะว่าการอธิบายธรรมะนั้น เกิดขึ้นมาในใจ ใจที่ได้ฝึกแล้ว มันก็จะเกิดธรรมะ ธรรมะเหล่านั้นก็เอาออกมาพูดเป็นตัวเป็นคำก็เรียกว่าธรรมะเกิดจากใจ สิ่งที่จะฝากให้วันนี้คือการอนุโมทนา ท่านทั้งหลาย คำว่าโมทนานั้นคือสนับสนุนคนทำความดี ใครเขาทำความดีเราก็อนุโมทนา ความดีมีอยู่เยอะ หรือบุญต่างๆที่เราพากันทำก็เรียกว่าเป็นความดี สมาธิภาวนา ก็เรียกว่าเป็นความดี การบวชพระการบวชเณร การสร้างกุฏิวิหารการสร้างวัดวาราม การที่เราถวายอาหารบิณฑบาตถวายสังฆทาน สารพัด นี่เป็นล้วนแล้วแต่เป็นความดี เมื่อความดีทำขึ้นมาแล้ว ผู้ที่มีสติปัญญาเขาก็อนุโมทนา อนุโมทนาก็ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ทำ เช่นผู้ที่ปฏิบัติสมาธิทั้งหลาย นอกจากตนเองจะได้รับผลจากการทำสมาธิแล้ว ผู้ที่เห็นดีด้วยก็อนุโมทนา หมายความว่าโอ้ ท่านผู้นั้นคนนั้นเขาได้ทำความดีขึ้นมาน่าอัศจรรย์ ก็อนุโมทนา แล้วการอนุโมทนานั้น ไม่ใช่ว่าเราอนุโมทนาเฉยๆ มันเป็นการสร้างบุญให้แก่ตัวของเราอย่างหนึ่ง นอกจากการสร้างบุญแล้วก็สร้างคุณธรรมให้แก่ตัวของเรา ตัวของเราก็จะมีพรหมวิหาร พรหมวิหารท่านกล่าวว่ามีเมตตา แล้วมีกรุณา และมีมุทิตา และมีอุเบกขา และเมื่อเราอนุโมทนาก็เป็นมุทิตาจิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะไปทำ อะไรให้ ท่านผู้ที่มีพระคุณเรา เราก็บอกว่าไปทำมุทิตาจิต อย่างนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะสนับสนุนบุคคลผู้นั้น ท่านที่เราเคารพท่านก็เป็นผู้ปฏิบัติดี แล้วเราก็ไป อนุโมทนาให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติกับผู้ปฏิบัติดีอีกทีหนึ่ง เราก็ได้ทั้งพรหมวิหาร เราก็ได้ทั้งบุญ เราก็ได้ทั้งสิ่งที่ไม่เป็นมลทิน ในจิตใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันตรงกันข้าม กับคนที่อิจฉา คนที่พยาบาท คนที่เห็นคนอื่นดีทนอยู่ไม่ได้ การที่เห็นคนอื่นดีทนอยู่ไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าอาติมานะ เขาเรียกว่ามานะทิฏฐิที่มันยิ่งใหญ่มาก คือว่าใครไปทำความดีก็กลัวเกิน เราสู้ไม่ได้ นี่แกทำความดีฉันสู้แกไม่ได้อิจฉา อย่างนี้เป็นต้น หรือไปทำที่ไหนก็ตามทำบุญเขาก็ทำกองกันใหญ่ๆ แต่เราก็ทำกับเขาไม่ได้ก็อิจฉาว่า แหม มันทำได้ยังไงเราทำไม่ได้ พอเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยความอิจฉาตัวนี้ก็เลยกลายเป็นอกุศล อกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใจเนี่ย มันทำให้คนไปนรกได้ง่ายๆ มันทำให้คนในวิปริตไปได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้น การผูกพยาบาทการอาฆาตการจองเวร และการอิจฉาไม่เหมาะ ที่เราจะ ทำจิตให้เป็นเช่นนั้น ด้วยเหตุดังกล่าวพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงถึงพรหมวิหาร ในข้อว่ามุทุตาเอาไว้เพื่อที่จะ ให้บุคคลมีสติปัญญาคิดถึงว่า เมื่อใครเขาทำความดีแล้วเราช่วยกันสนับสนุนไม่ต้องไปอิจฉาเขา หรือว่าคนที่เขาทำความดีเขาได้รับการยกย่องเราก็ไม่ได้รับการยกย่อง เราก็มาเสียอกเสียใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างนี้ก็ผิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง แสวงหานั้นคือบุญหมายความว่าไม่รู้ละสิ่งใดมันจะเป็นบุญฉันก็จะต้องทำขึ้นมา อย่างการกราบไหว้พ่อแม่อย่างนี้เขาก็ถือว่าเป็นบุญ อย่าง การกราบไหว้ครูบาอาจารย์อย่างนี้เขาก็ถือว่าเป็นบุญ ก็เรียกว่าคารวตาคารวตาแปลว่าการเคารพบุคคลที่ควรเคารพ มันเป็นมงคลมงคลก็คือบุญนั่นเอง ด้วยเหตุดังกล่าวจิตใจนี่แหละเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ พอเวลาที่เราพยายามทำสมาธิ สมาธิก็เป็น ส่วนที่จะต้องผลิตพลังจิตขึ้นให้แก่เรา ท่านทั้งหลายจงจำเอาไว้ให้ดีๆว่า จุดประสงค์ของการทำสมาธินั้นได้แก่การสะสมพลังจิต ที่ว่าเป็นต้องการสุขต้องการฌานต้องการอะไรอย่างนั้นอันนั้นเป็นส่วน มันก็ถูกเหมือนกันแต่ว่าไม่ถูกตัวจริง แต่ถ้าว่าการทำสมาธิแล้วก็เพื่อสะสมพลังจิตนี่คือตัวจริง อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการสะสมพลังจิตจึงมีคุณานุภาพที่ใหญ่ยิ่ง เราพยายามทำไปกันแล้วกัน ไม่ว่าเราจะทำไปอย่างไรที่จะให้เราได้สะสมพลังจิตนะ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ พอถึงเวลาให้ผลแล้วมันปั๊บเดียวอย่างนี้เป็นต้น เราทั้งหลายลองพากันคิดดูเถิดว่า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนา คนน่ะได้สำเร็จเป็นโกฏ ได้สำเร็จเป็นล้านเป็นโกฏ อย่างเนี้ย แล้วก็คนทั้งหลายเหล่านั้นทำไม ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงไม่ได้เข้าไปทำสมาธิอะไรที่ไหนฟังแค่ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุแล้วเรื่องอะไรถึงเป็นเช่นนั้น ก็เรื่องที่ว่าเขาได้สะสมพลังจิตมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เมื่อสะสมพลังจิตมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะไม่ต้องทำอะไรหรอกฟังเทศน์5 นาทีก็ได้สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นการทำความเพียรทั้งหลายแหล่เหล่านี้ท่านทั้งหลายจงจดจำไว้แน่ๆเลยว่าการทำเนี่ยเพื่อสะสมพลังจิต แต่หากว่าเราทำสมาธิลึกเกินไปเช่นอรูปฌานอย่างนี้ อันนั้นก็จะต้องสูบกินพลังจิตแล้วก็สูบกินพลังจิตแล้ว เวลาตายแล้วก็จะต้องไปเกิดในอรูปภพชีวิตก็อยู่เป็นพันเป็นหมื่นปี หลายนานมากเพราะว่า อานุภาพแห่งฌาน ก็ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในการที่ทำสมาธิท่านจึงให้กล่าวว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิมันก็อยู่ในมรรคแปดมรรคแปดท่านก็กำหนดเอาตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตถฌานเท่านี้ เพราะว่าฌานเหล่านี้จะเป็นระยะที่การผลิตพลังจิตทั้งนั้น เพราะเหตุนั้นนั่นเองพวกเราทั้งหลาย อัปปมาเดนะสัมปาเดสะจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เมื่อความไม่ประมาทมีขึ้นแล้วก็รู้จักหนทางแล้วเราก็ปฏิบัตินั่นแหละคือการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นใคร จะเป็นโยมหรือจะเป็นพระหรือจะเป็น คนหรือจะเป็นใครหรือจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นพ่อค้าประชาชนหรือจะเป็นชาวไร่ชาวนา ก็สามารถสร้างพลังจิตอันนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายมาก เพราะการทำสมาธิไม่ใช่เป็นของยากเลย เพราะฉะนั้นที่พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสเตือนพวกเราว่า อย่าพากันประมาทนั้นเป็นการที่ถูกต้องที่สุดสวัสดี
สาธุ